สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel ของอุทัยธานี เอฟ ซี นะครับ รายการอุทัยทอล์กกลับมาเจอกันทุกวันจันทร์และวันศุกร์นะครับ วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศนะฮะ หลังจากที่อยู่ในสนามฟุตบอลนั่งพูดคุยกับผู้บริหารอย่างคุณเบนซ์รวมถึงคนทำทีมอย่างณเทิดในฐานะของผู้ฝึกสอนไปแล้วนะครับ วันนี้เราออกจากสนามฟุตบอลมาร้านที่บรรยากาศต้องบอกว่าดีมากนะครับ แล้วก็กำลังฮอตเลยทีเดียวของอุทัยธานีก็คือ P Garden Cafe นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกับบุคคลสำคัญอีกคนหนึ่งของสโมสรฟุตบอลอุทัยธานีนะครับในฐานะผู้จัดการทีม ซึ่งก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่น่าสนใจนะครับ วันนี้เราไปคุยกับคุณเดนะครับ วรากร บีโอนดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอิญครับ
วันนี้คุยกับคนรุ่นใหม่ไฟแรงก็เปลี่ยนบรรยากาศมานั่งกันชิวๆร้านนี้มันคือมาบ่อยไหม
ครับชิลดีสวยดีครับที่นี่ บ่อยครับก็อย่างเอ่อฤดูกาลที่แล้วเลี้ยงปิดเอ่อฤดูกาลก็ที่นี่
ครับ อ๋อก็ร้านนี้นี่อยู่บนถนนเส้นอุทัยวัดสิงห์
ครับ อุทัยวัดสิงห์ครับใช่ครับ
นะครับก็จะเป็นร้านที่มีทั้ง กาแฟ
ใช่
เครื่องดื่มเขาบอกว่าเป็นแลนด์มาร์คของอุทัยธานีเลยทีเดียว
ใช่ครับ ก็ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งเลยเนาะเพราะฉะนั้นจะมาดูบอลมาเชียร์อุทัยธานีก็แวะนั่งชิลกันได้
ใช่ครับ ได้ครับได้
บรรยากาศสวยงามนะฮะ แต่ว่าวันนี้ถ้าเราจะคุยกันจริงๆ ก็เรื่องชิลๆเนี่ยมันเป็นส่วนประกอบของฟุตบอลแหละ แต่ว่าถ้าเรื่องของฟุตบอลจริงๆเนี่ยตำแหน่งผู้จัดการทีมของเดย์เองนี่ก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญเหมือนกัน
ครับ อ่าครับทุกตำแหน่งผมสำคัญหมดครับในวงการฟุตบอล
เข้ามาทำอุทัยธานีจริงๆนี่ก็ต้องอปีปีนี้ได้ไหมฮะ
อืมเกือบเกือบ
เกือบๆเพราะว่ามาในช่วงกลางฤดูกาลที่แล้ว
เกือบเกือบครับ ใช่เข้าผมเข้ามาหลังจากนัทเทิดแป๊บเดียว
อ๋อนัทเทิดเข้ามาแล้วก็เดย์ก็เข้ามาเพราะงั้นถามก่อนเลยบางคนอาจจะยังไม่รู้จักอาจจะเห็นหน้าค่าตาผู้จัดการทีมคนรุ่นใหม่ไฟแรงคนนี้ถ้าให้แนะนำตัวเองนี่จะแนะนำตัวเองว่าเป็นใครที่ไหนยังไง
ใช่ครับ อืม คือถ้าจะให้แนะนำตัวเองก็ก็เป็นเป็นเป็นคนใกล้ตัวบอสแล้วกัน
เป็นคนใกล้ตัวบอสก็คือคุณเบนซ์
เป็นคนใกล้ตัวบอสที่ที่พอจะมีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลก็คลุกคลีฟุตบอลมาตั้งแต่เด็ก
ครับ
ก็บอสเขาก็เลยไว้ใจแล้วก็เอ่อเชื่อใจที่จะ
อืม
ให้โอกาสมาลองทำงานดู
ก็ไปเป็นที่ปรึกษาเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นคนทำงานด้วย
ครับผม
แสดงว่าตัวเองนี่ก็ลึกซึ้งกับฟุตบอลมากถึงขั้นแฟนพันธุ์แท้ไหม
ก็อย่างนั้นก็ได้นะครับคือผม ผมมาโชคดีตรงที่ว่าผมผมมีประสบการณ์ เอ่อฟุตบอลทั้งทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ
ครับ
ก็ มีโอกาสที่ได้ไปเอ่อเตะบอลอยู่ต่างประเทศช่วงหนึ่งอยู่ที่ไทยช่วงหนึ่ง
อืม ครับ
แล้วก็ถึงมันไม่ประสบความสำเร็จอะไรแต่ก็ได้ได้ได้ความรู้ได้ประสบการณ์มาเยอะก็พยายามจะเอาตรงนั้นมาพัฒนา
อืม ครับ อืม
ทีมให้ดีที่สุด
หมายความว่าเดย์เองก็เป็นนักฟุตบอล
ครับ
เล่นในระดับอะไรยังไงฮะ
ถ้าที่ไทยเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าใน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 ฟุตบอลสำหรับที่ไทยเนี่ยผมไม่ได้โตมาด้วยระบบบอลนักเรียน
ครับ
คือผมเรียนโรงเรียนเดียวกับบอสเนี่ยก็เรียน
อ่า
โรงเรียนเอกชนปกติมาแต่ว่าตัวเองชอบบอลมาตั้งแต่เด็กละ
ครับ อ่าฮะ
ก็เล่นเตะบอลไปเรื่อย
อืม สนุกสนาน
สนุกสนานจนน่าจะช่วงม.ปลายได้ไปลองอยู่ปทุมธานี
ครับ
เอฟ ซี น่าอยู่ดิวิชั่นสองตอนนั้น
อืม ปทุมธานีเอฟซี
สมัย
ครับ
ตอนม.ปลายครับก็ครับก็ซ้อมเตะอะไรมาเรื่อยแล้วก็พอดีช่วงช่วงขึ้นมหาลัยเนี่ยเราก็ขอพ่อแกปเยียก็คือว่าพักปีหนึ่งอยากลองตรงเนี้ยเต็มที่
ครับ อ่า ครับ
เลยได้มีโอกาสไปเตะที่อังกฤษ
อืม
ไปอยู่ลีกห้า
อืม
กับพูทาวแล้วก็อยู่เกือบเกือบปีก็มีเอเย่นพาเราไปเอกวาดอร์ไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อ๋อ ครับ
เล่ร่อนก็ไปเรื่อย
โอ้นี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะ
ก็สนุกก็สนุกเป็นเป็นประสบการณ์ที่ที่ที่มีความหมาย
อ่า โอ้งั้นก็แสดง
ที่ สนุกดี
งั้นก็หมายความว่าเลือดฟุตบอลในเข้มข้นเลย เพราะตัวเองก็เคยไปไปไปตามหาความท้าทายของตัวเองเหมือนกัน
ใช่ ใช่คือผมเป็นคนชอบดูชอบศึกษาทุกอย่างมันไม่ได้แค่ชอบเล่นอย่างเดียวคือเราชอบฟุตบอล
อ่า ตอนเล่นฟุตบอลเล่นตำแหน่งอะไรฮะ
ปีกครับ
ปีกเลย โอ้โหมันรวดเร็ว
อ่าน่าจะมีดีอย่างเดียวก็เรื่องวิ่งเร็วนั่นแหละ
<laughs> แล้วเตะกับนาเทิดเนี่ยนาเทิดวางให้วิ่งบ้างยัง
<laughs> ยังเลยโหเดี๋ยวนี้ส่วนมากก็อยู่คนละทีมกันไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่
ไม่ถูกกัน <laughs> อ่าแล้วก็อย่างที่บอกก็คุณเดกับคุณเบนก็สนิทกัน
สนิทกันครับ
ก็เลยเข้ามาทำฟุตบอลก็ก็ก็เข้ามาปุ๊บเป็นไงสัมผัสแรก หลังจากที่เข้ามาสู่วงการฟุตบอลไทย
โอ้โหยากนะ
อืม
คือมันมันมันต้องต้องบอกก่อนว่ามันคนละเรื่องกับต่างประเทศเลยอะ
ครับ
ที่ไทยมันก็จะมี culture ความเป็นไทยอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม ครับ
อย่างอยู่ต่างประเทศมาสัญญาคือตัวบ่งชี้ทุกอย่างใช่ไหมอย่างที่ไทยต้องมีความประนีประนอมต้องแบบพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อ่าอ่าอ่า
คือมันก็เราก็ต้อง adapt นิดนึงอะแต่สุดท้ายแล้วฟุตบอลมันก็คือในสนาม
ครับ อืมอืมอืม
แล้วก็มันก็ต้องต้องค่อยๆซึมซับไปกับมันเอามาวางตรงกลางว่าที่เราเจอมากับที่อยู่ไทยมา
ครับ
adapt ใช้แล้วหาตรงกลางให้เจอ
อืมอืม
ก็ดีขึ้น
ครับ เข้ามาใช้เวลาปรับตัวนานไหมฮะ เข้ามาเป็นฝ่ายบริหารเลย
โห ตอนแรกกว่าจะได้ปรับตัวมันต้องปรับทีมก่อน
อ่า
<laughs> ใช่เพราะว่าตอนนั้นเข้ามามันค่อนข้างที่จะแบบยุ่งยุ่งแบบ
การเปลี่ยนแปลงในส่วนของการทำทีม
มันอืมมัน มันอยู่มันช่วงคาบเกี่ยวอะแล้วผมเข้ามาแบบช่วงที่มันเป็นรอยแตกพอดีมันก็
ครับ อืมอืมอืม
มันก็ค่อนข้างใช้เวลานิดนึงที่จะทำทุกอย่างแบบให้มันกลับมาในแบบเข้าที่เข้าทาง
ครับ ครับ ถ้างั้นต้องถามว่าในในตำแหน่งบทบาทของการเป็นผู้จัดการทีม
ครับ
ตำแหน่งของคุณเดย์เองต้องทำอะไรบ้าง ตำแหน่งตรงนี้ ทุกอย่างเลยไหม
ทุกอย่างก็ทุกอย่างนะก็โดยรวมคือต้องบอกว่าแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันจะมีหน้าที่
ครับ ครับ อืม
บทบาทอยู่แล้วในแต่ละหน้าที่มันจะมีตำแหน่งแบบคอยดูแลอยู่แล้ว
ครับ
ผมก็จะมา อยู่โดยรวมคือเช็คอีกทีนึง
อืม ครับ
ว่าอะไรยังไงควรเป็นยังไงอันนี้ควรเป็นอย่างนี้อันนี้ควรเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยก็จะดูโดยรวมเป็นหลักแต่ว่าที่หลักๆก็คือพวกกินอยู่หลับนอนของนักบอลชุดใหญ่อะไรเงี้ยผมก็จะเป็นคนดูแลให้ได้นักบอลเนี่ยมีความพร้อมที่สุดที่จะ
ครับ อืม
เปิดฤดูกาลไปเล่นกับทีมอื่น
ก็คือผู้จัดการก็ต้องจัดการหมด
ผู้จัดการทั่วไปผู้จัดการทั่วไป
ครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะตำแหน่งของคุณเบนซ์เองก็อาจจะเป็นการประสานงานด้วย
ครับ
หมายความว่าจากคุณเบนซ์มาหาคุณเดย์แล้วก็ไปสู่น้าเทิด
ครับ ครับ ครับอันนั้นน่าจะเป็นงานหลักเพราะว่าเราต้องเอาแนวทางปรัชญาของของบอสเนี่ยลงมาปรับใช้กับทีมงาน
ประมาณนั้นไหมฮะ อ่า ครับ
ให้มันประสบความสำเร็จมากที่สุดอันนั้นเป็นงานหลัก
ครับ การทำงานทั้งกับคุณเบนซ์ทั้งกับน้าเทิด คุยกันเข้าอกเข้าใจรู้เรื่องกันดี หรือว่ามีไหมที่ความคิดต่างกันแล้วเราทำยังไงให้มันลงตัวในการทำงานของอุทัยธานี
คือมันมันความเห็นต่างมันมีอยู่แล้วแต่ว่าทุกคนอะอยู่ในตำแหน่งเนี้ยเพื่อที่จะทำให้ทีมอะไปในทางที่ดี
ครับ อืม
เราก็ต้องหาตรงกลางอย่างเช่นอย่างเช่นอะคุยกันสามคนมีคนหนึ่งเห็นต่างเราต้องมีเหตุผลที่เห็นต่างเพราะอะไรเพื่ออะไรอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
สุดท้ายแล้วว่าถ้ามันเห็นทางเดียวกันหมดอะถ้ามันล่มมันก็ล่มไปเลยมันก็
อืม อืมอืม
ผมว่าการทำงานมันต้องมีมันต้องมีข้อขัดแย้งมันต้องมีความขัดแย้งความคิดเห็นต่างเนี่ยเพื่อที่จะก้าวหน้าแล้วก็พัฒนาต่อ
ครับ ครับ อี พี แรกๆที่เราคุยกับคุณเบนซ์ คุณเบนซ์บอกว่าการทำงานของอุทัยธานีนี่คือมานั่งคุยกัน
ครับ
ก็อาจจะมีคุณเบนซ์ มีคุณเดย์มีน้าเทิด
ครับ ครับ
ก็เท่ากับว่าสามคนนี้คือ key man สำคัญเลย ในการที่จะตัดสินใจ
ครับ
ว่าว่าอุทัยธานีจะไปทางทิศทางไหน
ก็เป็นก็เป็นส่วนสำคัญดีกว่าเพราะว่ามันมันก็ต้องมันมีทางอื่นอีกเรามันมันไม่ได้มีแค่ทางทีมงานสามคนเรามีพนักงานคนอื่นที่มีหน้าที่สเกล
อืม ครับ
รวบรวมหารายชื่อหาข้อมูลของนักเตะคนนั้นๆคือการทำงานเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะที่จะใช้เวลานานก่อนที่ก่อนที่จะเข้ามาสู่ห้องที่จะมีสามคน
อืม ครับ อืม แต่ว่าก็คือหลายภาคส่วนไปทำกัน แล้วสุดท้ายก็มาจบกันที่สามคนนี้ว่าจะเอายังไงต่อ
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้น
คือ
มองย้อนกลับไปในฤดูกาลที่ผ่านมา
ครับ
อาจจะเป็นปีที่ผิดหวังนิดนึงเพราะว่าทีมต้องตกชั้น
ครับ ครับ
นะครับ คุณเดย์มองว่าฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยโอเค เราต้องเข้ามาตอนกลางๆเทอมด้วย มัน มันมีตรงไหนที่เรายังรู้สึกว่ามันเราอยากทำแต่มันทำไม่ได้ แล้วผลงานมันก็เลยเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
มันมีหลายอย่างเลยนะเอาจริงๆคือคือเหมือนมันไม่มีอะไรเปลี่ยนใจเลยสักอย่างเราไม่สามารถไปในทางของเราได้สักที
อืม ครับ
เราอย่างที่บอกอ่ะมันมันเราปรับซะเยอะอ่ะหมายถึงว่า
อืมอืม อืม
เราเราได้งานมาแก้ไม่ได้งานมันไม่ได้ได้งานมาลุยอ่ะเข้าใจไหมพี่
อ่า อ่าอ่า อ่า
คือมันแก้แล้วตรงมันแก้มันแก้ไม่ตกอ่ะมันมันไม่เราไม่ได้เจอทีมของเราจริงๆสักทีต้องพูดอย่างนี้
ครับ อืม อืม ก็เรียกว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยมัน มัน อย่างที่บอกมันเข้ามาตรงกลางๆเนาะ
ใช่
อ่า ผิดหวังไหมโดยส่วนตัว
ผิดหวังอยู่แล้วพี่แพ้นัดหนึ่งผมก็ผิดหวังแล้ว
อ่าเห็น
ไอ้ตกชั้น <laughs> โอ้โหไม่ต้องพูดถึง
ผมเห็นตอนแถลงข่าวบางเกม คุณเดย์ไปให้สัมภาษณ์ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยจะพออกพอใจกับหลายๆอย่างเหมือนกัน
ใช่คืออึดอัดบอกต้องบอกตรงว่าการทำงานฤดูกาลที่แล้วอึดอัดมาก
อืมอืม
ผมว่าไม่ใช่ผมคนเดียวหลายๆคนอึดอัด
ครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกอะระระบบยังไม่เข้าที่หลังบ้านยังไม่เข้าที่ทุกอย่างยังไม่พร้อม
อืม อืมอืม
แล้วมันคือการเรียนรู้แต่ว่า มัน การตกชั้นมันก็มันมันก็ดูจะแรงเกินไปกับกับบทเรียนนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ผิดหวังทุกคนผิดหวัง
อ่า ท้อไหม ท้อไหมครับ
ไม่ท้อนะครับ
อืม
ผมไม่ท้อคือผมเพราะว่าผมมาตัวผมรู้ทีมงานรู้ว่าไอ้สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราจะทำอ่ะ
อืม
มันยังมันยังไม่ได้เริ่มเลยอ่ะเข้าใจไหมพี่คืออ่ะอย่างที่คุณผู้คนเห็นนะฤดูกาลนี้มันได้มีการเริ่มไปบ้างแล้วอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
มันก็เป็นไปในทิศทางที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็พึงพอใจ
อืม
และอันนั้นก็คือสิ่งที่เราอยากจะทำตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วแต่ว่าบางทีหลายๆเรื่องอ่ะเราอย่างเช่นจะไปดิวนักเตะมา
ครับ อืม
ตอนนี้เราจะดิวใครก็ได้คุยกับใครใครก็สนใจ
อ่าใช่ใช่
ตอนนั้นคุยกับใครไม่มีใครสนใจ
<laughs> ไม่มีใครรู้จักเรา
อุทัยตอนนั้นใช่
วันนี้คนคนก็เริ่มเริ่มเริ่มรู้แล้วว่าอุทัยเป็นยังไง
ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามสร้างมาจากฤดูกาลที่แล้ว
ครับ
คือเราอยากได้ความเชื่อถือตรงนี้
อ่า
ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะครับที่ผ่านมามันก็เป็นบทเรียนละ
ใช่
แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงของอุทัยธานีเนี่ยก็เป็นที่ฮือฮาในวงการฟุตบอลเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะต้องมาคุยกับคุณเดนะครับว่าเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรถึงทำให้ทีมทุ่มงบประมาณมหาศาลขนาดนั้นแล้วก็อนาคตของอุทัยธานีจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันใน อี พี หน้านะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม YouTube Channel ของอุทัยธานี เอฟ ซี นะครับฝากกด Subscribe สั่นกระดิ่งเอาไว้เลยนะครับรวมถึง Facebook ของอุทัยธานีด้วยแล้วก็ Instagram ด้วยนะครับอุทัยธานี underscore เอฟ ซี ก็ฝากติดตามทุกช่องทางของอุทัยธานีครับ อี พี นี้ลาไปก่อนกลับมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ